ด่วนแจ้งประชาชนที่มีแอปเป๋าตังในมือถือ รัฐประกาศแจ้งเตือนแล้ว เริ่มวันที่ 25 พฤศจิกายน 65 เป็นต้นไป สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า แอปเป๋าตังเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ เป๋าตังเปย์จ่าย QR Code รับส่วนลดพร้อมบัตรพรีเพดใช้จ่ายร้านค้า รถเมล์ รถไฟฟ้าได้ ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ เป๋าตังเปย์ บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง เวอร์ชัน 11.54.0 เป็นต้นไป ในวันศุกร์วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ฟีเจอร์ใหม่นี้เป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-wallet ในรูปแบบ Super Wallet โดยการใช้งานแยกออกจาก G-Wallet ที่ใช้สิทธิตามมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐ เช่นเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเป็นต้น เป๋าตังเปนี้สามารถใช้จ่ายผ่าน QR พร้อมเพย์และร้านค้าถุงเงิน พร้อมเก็บคูปองส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำ สามารถโอนเงินเข้าออกทุกธนาคาร โดยไม่มีค่าธรรมเนียมการโอนจ่ายบิลเติมเงินไม่มีค่าธรรมเนียม พร้อมคูปองส่วนลดและสิทธิพิเศษ และยังสามารถผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องเติมเงินอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีบัตรเพลย์การ์ดเป็นบัตรวีซ่าพรีเพดที่ผูกกับบัญชีเป๋าตังเป เพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรทั้งเครื่อง EDC และออนไลน์ รวมถึงระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วม เช่นรถเมล์รถไฟฟ้าได้ด้วย แต่ไม่รองรับการกดเงินสด ปกติมีค่าธรรมเนียมออกบัตร 50 บาท ค่าจัดส่งบัตรทางไปรษณีย์ 42 บาท ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีค่าธรรมเนียมสอบถามยอด 15 บาทต่อรายการ แต่ผู้ที่สมัครบัตรเพลย์การ์ดผ่านแอปเป๋าตัง ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 จำนวน 15,000 รายแรก จะยกเว้นค่าธรรมเนียมบัตรและจัดส่งบัตร โดยจะเริ่มจัดส่งบัตรทางไปรษณีย์ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป ปัจจุบันมีจำนวนผู้ใช้งานแอปเป๋าตังกว่า 34 ล้านราย โดยมีบริการหลักอย่างเช่น G-Wallet ที่ใช้ร่วมกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ กระเป๋าสุขภาพร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. Wallet สบม.ร่วมกับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ Go Wallet ซื้อขายหุ้นกู้และสลากดิจิทัล 80 บาทร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นต้น สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ